เข้าไปในหน้าตาช่องของผมก็ ถ้ากดติดตามนะครับกด subscribe ก็จะขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับปุ่มนี้ชี้ให้เห็นว่าติดตามแล้วนะครับนะ YouTube ชื่อว่าช่อง krunan Channel นะครับเปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับหนังสืออัปโหลดนะครับเป็นหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.4 ม.5 ม.6 ก็คืออัปโหลด 4 อัปโหลด 5 และก็อัปโหลด 6 นะครับมาสอนลงในช่อง krunan Channel แล้วนะครับขอบใจมากนะครับลูกนักเรียนทุกคนนะครับ หน้า 118 นี้เป็นบทเพลงนะครับนะ 18 19 20 3 บทนี้เป็นบทเพลง เอาเป็นว่าก่อนที่คุณครูจะให้ฟังบทเพลงนะครับคุณครูจะบอก คำเติมก่อนนะครับนะเพราะเขาต้องให้เติมคำลงไปในช่องว่าง นักเรียนเติมคำลงไปในช่องว่างก่อนนะครับนะนี่คือสไตล์การสอนของครูพี่นันนะครับจะไม่เติมให้เลยแต่จะบอกให้นะครับนะว่าหลังเลขหนึ่งตรงนี้ให้เติมคำว่า till นะครับ till แปลว่าจนกระทั่ง หลังเลข2ให้เติมคำว่า long นะครับ long แล้วก็เติม ed นะครับซึ่งแปลว่าใช้เวลาอย่างยาวนาน หลังเลข3นะครับให้เติมคำว่า love นะครับ loved นะครับเติม ed ด้วยนะครับแปลว่ารักแปลว่าชอบ หลังเลข4ให้เติมคำว่า famous นะครับ famous ซึ่งแปลว่ามีชื่อเสียง หลังเลข5ให้เติมคำว่า way นะครับ way ซึ่งแปลว่าทิศทางหนทาง หลังเลข6ให้เติมคำว่า life นะครับ life นะครับซึ่งแปลว่าชีวิต หลังเลข7ให้เติมคำว่า record นะครับ R O C O R D R E C โทษทีครับ O R D record แปลว่าบันทึกเสียง หลังเลข8ให้เติมคำว่า deal นะครับ D E A L deal ซึ่งแปลว่า deal นะครับซึ่งแปลว่าข้อตกลง หลังเลข9ให้เติมคำว่า number นะครับ N U M B R ซึ่งแปลว่าจำนวนหรือแปลว่าตัวเลข และหลังเลข10นะครับข้อสุดท้ายให้เติมคำว่า place นะครับ P L A C E ซึ่งแปลว่าสถานที่ ดังนั้นเราลองมาฟัง เสียงเพลงกันนะครับแล้วเดี๋ยวคุณครูอภินันท์ก็จะแปลให้ฟังนะครับ ว่าเนื้อเพลงนั้นมีความหมายว่าอย่างไร เป็นการผ่อนคลายนะครับนะสามหน้าสุดท้ายก่อนที่จะจบ ฟังเพลงเพราะๆกันครับผม
Jimmy worked in an office from 8 o'clock till 4. His job was satisfying, but he longed for something more. He was waiting for a sign, and he knew there'd come a time when a turning point would change his Life and bring a chance for him to shine. Jimmy had an old guitar, people loved to hear him play. And he knew he could be famous if he could only find a way. He was waiting for a sign, and he knew there'd come a time when a turning point would change his life and bring a chance for him to shine. When Jimmy played at a party, his dream life became real. A record producer heard him and offered him a deal. He was waiting for a sign, and he knew there'd come a time when a turning point would change his life and bring a chance for him to shine. Jimmy made a record, it went straight to number one. He found the life he wanted, he'd found his place in the sun. He'd been waiting for a sign, and he knew there'd come a time when a turning point would change his life and bring a chance for him to shine. Yeah.
โอเคนะครับผมเสียงเพลงจบไปแล้วนะครับนะมาฟังคุณครูแปลกันนะครับ ว่าเนื้อเพลงชื่อว่าอะไรแปลว่าอะไร ชื่อเพลง A Turning Point นะครับนั่นก็คือเปลี่ยนเป้าหมายนะครับนะเปลี่ยนเป้าหมาย เอาไปว่าอย่างนั้นก็เลยกันนะครับ นั่นก็คือ Jimmy works in an office Jimmy ปกติแล้วทำงานอยู่ในออฟฟิศนะครับ from 8 o'clock นะครับ till ตรงนี้เติมว่า till 4 ตั้งแต่8โมงเช้ายัน4โมงเย็นนะครับ His job was satisfying งานของเขาก็เป็นที่พอใจอยู่นะครับ But he longs for something more แต่เขานั้นใช้เวลาทำงานนี้ระยะเวลายาวนานมากๆ ดังนั้น he was waiting for a sign เขากำลังรอสัญญาณอยู่นะครับว่า and he knew there comes a time แล้วก็เวลาที่เขารอนั้นมาถึงแล้ว When a turning point would change เมื่อเป้าหมายของเขานั้นอาจจะต้องเปลี่ยน his life แล้วก็เปลี่ยนชีวิตของเขาด้วย and bring a chance for him to แล้วก็ ส่องแสงอันเรืองไรเข้ามาแล้วนะครับ อันเรืองรองมาสู่เขาแล้ว Jimmy had an old guitar เนื่องจากว่าจิมมี่นั้นมีกีตาร์เก่าๆอยู่หนึ่งตัว ดังนั้น people นะครับ love to hear him ชอบที่จะฟังเขาร้องเพลงนะครับ และก็แสดงดนตรี And he knew he could be famous และเขาก็คิดว่าตัวเองอาจจะเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงในอนาคตได้ ดังนั้น if he could only find a way ถ้าเกิดเขาค้นพบวิธีที่ถูกต้อง หรือว่าหนทางที่ถูกต้อง เขาก็จะเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงได้ He was waiting for a sign เขากำลังรอสัญญาณนั้นอยู่ When Jimmy play at a party เมื่อจิมมี่ไปร้องเพลงนะครับ ดีดกีตาร์ที่งานเลี้ยง His dreams life นะครับ ชีวิตในความฝันของเขาก็ became real กลายมาเป็นจริง นั่นก็คือ a record producer producer ผู้บันทึกเสียง ก็ได้ heard him ได้ ฟังเขาร้องเพลงนะครับ and offer him a deal แล้วก็เซ็นสัญญาตกลงของเขารับมาเซ็นสัญญาตกลงรับเขามาเป็นนักร้องในสังกัด He was waiting for a sign เขาก็รอสัญญาณนี้อยู่อันนี้เป็นทำนองฮุกนะครับ Jimmy made a record จิมมี่ก็เลยได้อัดแผ่นเสียง It went straight to number one แล้วก็กลายมาเป็นศิลปินอันดับหนึ่ง He had found the life he wanted เขาก็ได้พบกับชีวิตที่เขาต้องการแล้ว He had found his place in the sun เขาได้เจอสถานที่ที่ ของเขาในพระอาทิตย์คือเป็นการเปรียบเทียบนะครับนะ แล้วนั่นเองนะครับก็คือเจอสิ่งที่เขาคาดหวังเอาไว้แล้ว เพราะนั้นว่าเนื้อเพลง การเปลี่ยนเป้าหมายนะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ และก็จบหน้า 118 ไปต่อหน้า 119 ต่อครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ